สวัสดีครับ พบกับผมนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับศึกมวย ONE 170 นะครับ โดยจะถ่ายทอดสดนะครับจาก Impact Arena นะครับเมืองทองธานีนะครับในวันศุกร์ที่ 24 มกราคมนี้นะครับ เริ่มชกคู่แรกครับเวลาครับ 18:30 น.นะครับ แฟนมวยได้เซอร์ไพรส์กันยกใหญ่อีกครั้งนะครับ เมื่อ ONE ครับประกาศข่าวด่วนนะครับ เปิดศึกชิงแชมป์โลกนะครับ ONE มวยไทยครับรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ 135 ปอนด์ถึง 145 ปอนด์นะครับ เฉพาะกาลนะครับระหว่างนิโค คาริโลนะครับจอมแกร่งจากสกอตแลนด์นะครับวัย 26 ปีนะครับ พบกับนาบิล อานานนะครับนักชกดาวรุ่งพุ่งแรงมากครับเชื้อสายไทยแอนจีเรียนะครับในวัย 20 ปีครับในศึก ONE 170 นะครับ ที่จัดขึ้นณ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับในวันศุกร์ที่ 24 มกราคม พศ 2568 นี้นะครับ เริ่มชกคู่แรกนะครับ 18:30 น.นะครับเป็นต้นไปนะครับ เดิมทีนะครับ ONE 170 นะครับมีประกบคู่กันแล้วนะครับ ระหว่างซุปเปอร์เล็กครับเกียรติหมู่เก้าครับแชมป์โลก ONE นะครับคิกบ็อกซิ่งครับรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ 125 ปอนด์ถึง 135 ปอนด์นะครับ และมวยไทยครับรุ่นแบนตัมเวทนะครับให้กับ นิโค คาริโลนะครับผู้ท้าชิงนะครับอันดับ 2 ของ ranking นะครับเพื่อชิงเข็มขัดมวยไทยครับ ในฐานะคู่รองนะครับของรายการนะครับแต่เมื่อเร็วๆนี้ครับฝ่ายแชมป์โลกครับชาวไทยครับ แจ้งว่าได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าครับจึงจำเป็นต้อง ถอนชกนะครับ ดังนั้นครับ ONE 170 นะครับ จึงต้องปรับเปลี่ยนนะโปรแกรมครับตามความเหมาะสมนะครับ โดยส่งไม้ต่อให้นาบิล อานานนะครับที่ปัจจุบันครับ รั้งเก้าอี้ครับผู้ท้าชิงอันดับ 5 ของ ranking นะครับ ได้ขึ้นมาประจันหน้าครับกับนิโค คาริโลครับเพื่อชิงเข็มขัดนะครับ เฉพาะกาลครับเส้นนี้ครับ ซึ่งผู้ชนะครับจะได้ไปเจอครับกับแชมป์โลกตัวจริงครับซุปเปอร์เล็กครับ เพื่อหา ผู้ครองบัลลังก์ของรุ่นเพียงหนึ่งเดียวนะครับ ใน ONE 172 นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ครับที่ 23 มีนาคมนี้นะครับ พศ 2568 นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ รายการเดียวกับที่รถถังจิตเมืองนนท์นะครับ จะเปิดศึกกติกาคิกบ็อกซิ่งครับ ซุปเปอร์ไฟท์นะครับ กับทาเครุนะครับ เซกาวะนะครับ นั่นเอง ทางทีเด็ดมวยเดือดนี้ก็ยังถือว่านาบิล อานานนะครับ เจองานช้างงานใหญ่เลยก็ว่าได้ครับ งานยากครับเป็น 10-20 เท่าของเจ้าตัวเลยครับที่ผ่านมานี่ เพราะว่าทาง ด้านนิโค คาริโลนี่ก็ได้ชื่อว่าเป็นนักชกจอมแกร่งครับ ที่ทะยานขึ้นมาครับรั้งตำแหน่งนะครับจ่าฝูงของรุ่นอย่างรวดเร็วนะครับ จากผลงานครับปราบคู่ชกนะครับ คู่ต่อสู้แบบไม่ครบยกนะครับ4ไฟต์รวดในรายการ ONE ลุมพินีและรายการ ONE ใหญ่นะครับ ซึ่งรวมถึงการปิดเกมนะครับ นักชกมวยไทยระดับพระกาฬนะครับ อย่างน้องโอครับฮาม่ามวยไทยนะครับ และเสมาเพชรนะครับแฟร์เทคครับได้อย่าง ขาดลอยก็ว่าได้นะครับ ทางทีเด็ดมวยเดือดนี่ก็ ขอให้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับนักสู้ทุกคนนะครับ รวมถึงนาบิล อานานด้วยนะครับ สนุกแน่นอนครับใน ONE 170 นะครับ สวัสดีครับ